เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่หลายคนก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสำหรับสาวปราง กัญญ์ณรัณนะคะกับแฟนหนุ่มโต้ง ทูพีที่ตั้งแต่กลับมาคบกันอีกครั้งเนี่ยก็ดูเหมือนว่าความรักครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจนะคะเพราะต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็โตขึ้น ส่วนดีกรีความหวานไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เพราะว่าหวานมากจนแฟนๆเนี่ยทนไม่ไหวเลยนะคะ เชียร์ให้รีบมีข่าวดีกันสักที ซึ่งปรางเนี่ยก็ยืนยันว่ายังไม่มีแพลนแต่งงานนะคะไม่ได้รีบแต่เคยพูดกับฝ่ายชายไว้ว่าขอเวลาอีก2 ปี ยังไม่เคยคุยกันจริงจังถึงเรื่องนี้นะคะ ยอมรับว่าฝ่ายชายมีถามแล้วนะ แต่ก็คิดว่าเขาเนี่ยไม่ได้เร่งรัด เพราะเชื่อว่าอีกฝ่ายก็ยังอยากทำงานอยู่ค่ะ
ไปเจอรูปพอดีก็คือวาเลนไทน์แรกนั้นเป็นดินเนอร์ครั้งแรกก็เลยแบบเขาก็เลยแบบเรามาลองแบบถ่ายรูปให้มันเหมือนดูไหมแต่ว่าหน้าแก่ขึ้นเยอะเลย <laughs> ครบรอบ10 ปีใช่ค่ะอันนี้คือพอดีอย่างตอนเมื่อก่อนตอนปีที่แล้วที่พูดว่า MV นี้ทำครบรอบ10 ปีจริงๆคือยังถ้าครบ10จริงๆก็คือวาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะ
มันพิเศษยังไงบ้างวาเลนไทน์
เหมือนเดิมค่ะก็คือจริงๆจะพูดกันตลอดว่าวาเลนไทน์ไม่ต้องซื้ออะไรให้ค่ะแต่อย่างดอกไม้เขาก็ซื้อให้ดอกเดียวเห็นไหมคะ <laughs> ไม่ต้องใหญ่เพราะว่าจะพูดเสมอเขาก็จะพูดเสมอว่าไม่ต้องให้อะไรเขาเลยวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยแค่ไปทานข้าวด้วยกันเขาก็มีของขวัญไงคะเป็นรูปวาดจากศิลปินที่บางชอบมาก ก็เซอร์ไพรส์ค่ะเขาบอกเขาพยายามอยู่3 ปีนะคะรูปแผ่นนี้แป๊บนึงค่ะชาวเน็ต
ได้คุยกันไหมคะ
ค่ะจริงๆต้องก็จะบอกว่าไม่เคยก็เป็นไปไม่ได้แต่ว่าหมายถึงว่าเราคุยกันว่ายังไม่แต่งดีกว่าแต่ว่าหมายถึงว่าทุกอย่างมันก็มันดีอยู่แล้วหมายถึงว่า ไม่ได้รีบไปไหนอะค่ะแต่จริงๆก็คือมันก็ยังเหมือนคือทุกอย่างยังทำเหมือนเดิมอะค่ะ10 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นก็เลยรู้สึกว่า ก็ดีค่ะเขาไม่ได้เร่งเราแต่หนูว่าเขาอยากรู้มากกว่าว่าเราพร้อมเมื่อไหร่ แล้วมันก็ มองว่าเขาเองก็ยังไม่พร้อมด้วยหมายถึงว่าเขาก็อยากทำงานมากกว่านี้ด้วยค่ะอย่าเซอร์ไพรส์เลยค่ะ
ไม่อยากได้แบบคุกเข่าเหรอฮะแบบ
โอ๊ย ไม่เป็นไรเลยค่ะเอา คนน้อยๆก็ได้ค่ะไม่เป็นไร <laughs> คุณแม่จากที่เคยขมักเขม้นมากหมายถึงว่าก็ดูพิจารณาเป็นพิเศษอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็สบายๆค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ